ไมโลเลือกกางเกงว่ายน้ำสีเขียวลายจุด มะลิคิดว่าชุดว่ายน้ำลายขวางสวยที่สุด
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย เตรียมตัวเที่ยวทะเลเป็นเรื่องราวของมะลิและไมโลสองเพื่อนซี้นะคะ ที่เขาต้องช่วยกันจัดกระเป๋าและเตรียมตัวไปทะเล เราไปดูกันนะคะว่ามะลิและไมโลจะเลือกอะไรไปทะเลบ้างค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย ดูนั่นสิ แดดสดใส อากาศข้างนอกอบอุ่น มะลิกับไมโลอยากไปเที่ยวทะเลนะคะ จึงจัดเตรียมข้าวของใส่รถเข็นค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็จะมาช่วยกันเลือกชุดว่ายน้ำค่ะ ไมโลเลือกกางเกงว่ายน้ำสีเขียวลายจุด มะลิคิดว่าชุดว่ายน้ำลายขวางสวยที่สุด จากนั้นนะคะ มะลิกับไมโลก็หยิบผ้าเช็ดตัวเอาไว้เช็ดเวลาตัวเปียก และหยิบครีมกันแดดไว้ทาผิว เขาจะเลือกอันไหนกันดี มะลินะคะ เขาชอบผ้าเช็ดตัวลายดอกไม้เพราะว่านุ่มสบายค่ะ แล้วเธอก็หยิบครีมกันแดดขวดสีม่วง ส่วนผ้าเช็ดตัวลายทางเป็นของไมโล เขาคิดว่าครีมกันแดดในขวดสีฟ้ามีกลิ่นหอมที่สุด ก็สอนให้เด็กๆนะคะ รู้จักการเลือกแล้วก็มีเหตุผลในการเลือกสิ่งของค่ะ อันนี้เขาก็มาเลือกร่ม เลือกหมวก เลือกแว่นกันแดดนะคะ มะลิเลือกหมวกกันแดดสีแดงลายจุดขาวกับแว่นกันแดดสีขาวใส่แล้วเข้ากันพอดี ส่วนไมโลสวมแว่นกันแดดสีแดงกับหมวกสีขาว เลือกรองเท้าค่ะ มะลิชอบรองเท้าแตะลายดอกไม้ ส่วนรองเท้าแตะสีส้มเหมาะกับไมโลที่สุด แล้วก็เลือกของเล่นกันค่ะ เลือกขนมด้วยนะ อาหารค่ะ เอาล่ะ ทุกอย่างพร้อมแล้ว มะลิกับไมโลออกไปทะเลกันได้แล้ว มะลิถือห่วงยางพร้อมกับลากรถ แต่ทำไมไมโลกำลังทำอะไรอยู่น่ะ ก็เป็นเรื่องราวนะคะ ที่ฝึกให้เด็กๆได้เลือกแล้วก็รู้จักสิ่งของเยอะมากๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ